สวัสดีค่ะพิกุล Channel นะคะ ขอต้อนรับเพื่อนเข้าสู่งวดใหม่นะคะ งวดวันที่ 1 เมษายนนะคะเพื่อนๆ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ มีใครถูกหวยบ้างเอ่ย ใครถูกก็ยินดีด้วยนะคะ ใครยังไม่ถูกก็แก้ตัวงวดต่อๆไปนะคะเพื่อนๆ EP นี้เป็นหน่วยล่างชน2สูตรนะคะ แต่ว่าก่อนที่เราจะมาดูหน่วยล่างกัน เรามาดูงวดที่แล้วกันนะคะว่ามี EP ไหนเข้าบ้างนะคะเพื่อนๆ เริ่มจาก EP ที่ 1 นะคะ หน่วยล่างชน 2 สูตรนะคะ หน่วยล่าง 2 สูตร EP 1 นะคะ เราคำนวณได้ สูตรที่ 1 ได้ 7 2 3 นะคะ สูตรที่ 2 ได้ 2 3 4 ชนกันที่ 2 กับ 3 นะคะ มาทั้ง 10 และหน่วยนะคะ มันเข้า 3 2 นะคะ หลักหน่วยของเราเข้า 2 และมันเข้าหลัก 10 ด้วยนะคะ ทั้ง 3 และ 2 เข้าทั้ง 2 สูตรนะคะ EP ที่ 1 นะคะ เข้าทั้ง 10 และหน่วยล่างนะคะ เข้าทั้ง 2 สูตรนะคะเพื่อนๆ เอาละทีนี้เรามาดู EP ที่ 2 นะคะ EP ที่ 2 เป็นหน่วยบนนะคะ หน่วยบนของเรานะคะคำนวณได้ 4 5 6 7 นะคะ แต่ว่ามันเข้า 6 ที่หลัก 10 นะคะ เข้าหลัก 10 มันเข้าหลัก 10 ทั้ง 2 สูตรนะคะ เข้า 6 นะคะ เข้าหลัก 10 เอาละมาดู EP ที่ 3 นะคะ ล่างระยะยาวนะคะ ล่างระยะยาว 2 สูตรนะคะ ชนกันที่ 7 กับ 8 นะคะ แต่ว่าสูตรที่ 2 ไม่เข้านะคะ มาเข้าสูตรที่ 1 นะคะ เข้า 2 ที่หลักหน่วยนะคะ ล่างระยะยาว 2 สูตรเข้าสูตรเดียวนะคะเพื่อนๆ เอาล่ะทีนี้เรามาดู EP ที่ 4 นะคะ EP ที่ 4 เป็น 10 ล่างนะคะเพื่อนๆ 10 ล่าง 10 ล่างของเรานะคะ สูตรที่ 1 ได้ 2 5 6 7 นะคะ สูตรที่ 2 ได้ 2 4 6 มาได้ 2 6 แต่ว่า 2 มาเข้าหลักหน่วยนะคะ มาเข้าหลักหน่วยนะคะ เอาล่ะทีนี้เรามาดูสูตรที่ 5 นะคะ สูตรที่ 5 เป็น 10 บนนะคะ 10 บนเนี่ยของเราได้ 3 5 9 กับ 9 1 3 5 ชนกันที่ 3 5 9 นะคะ 3นะมาเข้าหลักหน่วยนะคะ นี่ 3 หลัก 10 มาเข้าหลักหน่วยนะคะ ส่วนหลักหน่วยนะคะ ส่วนหลักหน่วย 4 5 6 7 มันเข้า 6 นะคะ หลัก 10 มันก็เลยออกตัวกลับนะคะเพื่อนๆออก 6 3 นะคะ แต่ของพิกุลเป็น 3 6 นะคะ เมื่อจับคู่กันนะคะ ก็จะได้ 3 6 นะคะเพื่อนๆ แต่ออก 6 3 ออกตัวกลับนะคะเพื่อนๆ อันนี้เป็นบนนะคะ บนของพิกุลเข้าตัวกลับนะคะเพื่อนๆ เข้า จับคู่ได้36ออก63นะคะสำหรับบนนะคะ ทีนี้หลักร้อยนะคะเพื่อนๆหลักร้อยของพิกุล2สูตรนะคะอันนี้หลักร้อยนะคะเพื่อนๆหลักร้อย2สูตรนะคะสูตรที่1นะคะสูตรที่1นะคะ015นะคะเข้าที่5นะคะสูตรที่1เข้านะคะสูตรที่2 8901ไม่เข้านะคะหลักร้อยของเราเข้าสูตรเดียวนะคะเพื่อนๆเอาละทีนี้เรามาดูจับคู่10หน่วยล่างของเรานะคะ EP สุดท้าย ของเรานะคะหลัก10ของเราได้2 5 6 7หลักหน่วยได้2 3 4 7นะคะ พอจับคู่ออกมาแล้วนะคะหวยออก32ของพี่กุลจับคู่ได้23นะคะ23อันนี้นะคะ แต่ว่ามันไม่เข้าแต้มนะคะแต้มของพี่กุลหลุดนะคะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นจับคู่ได้23ออก32ออกตัวกลับเช่นเคยนะคะ เพราะฉะนั้นสรุปนะคะสรุป ในงวดที่แล้วเข้าทั้งบนทั้งล่างแต่เข้าเป็นตัวกลับนะคะเพื่อนๆ เอาล่ะทีนี้เรามาดูงวดต่อมาของเรานะคะเรามาแก้ตัวในงวดนี้กันใครที่ยังไม่ถูกนะคะแต่ว่าพี่กุลก็ถูกเหมือนเดิมนะคะ ถูกทั้งบนและล่างนะคะเพื่อนๆเอาละทีนี้เรามาดู งวดนี้ของเรานะคะหน่วยล่างชน2สูตร ถ้าเป็นสูตรเก่านะคะสูตรเก่าก็คือสูตรงวดที่ผ่านมานะคะอันนี้ค่ะสูตรงวด EP ที่1ของเรานะคะที่เข้า2 3นะคะ พองวดนี้ พอจับมาชนกันแล้วมันไม่มีตัวชนนะคะพี่กุลก็เลยเอาสูตรที่1มานะคะสูตรที่1มานะคะแล้วก็เอาสูตรที่2มาชนนะคะสูตรที่2มาชนเป็นอันนี้ไม่ อันเป็นหลักสูตรเก่านะคะส่วนสูตรที่2เป็นสูตรใหม่นะคะเพื่อนๆอ่ะทีนี้เรามาดูนะคะ สูตรที่1นะคะพี่กุล สูตรที่1ของเราเข้ามาแล้ว12งวดนะคะเพื่อนๆงวดนี้เป็นงวดที่13นะคะ ฉะนั้น เรามาดูนะคะหน่วยล่างอันนี้เป็นสูตรเก่านะคะเป็นสูตรเก่านะคะสูตรที่1เป็นสูตรเก่านะคะ นี่เป็นสูตรเก่า เข้ามาแล้ว11งวดนะคะทีนี้เรามาดูงวดนี้นะคะ สูตรที่ใช้นะคะสูตรที่ใช้หลัก แสนนะคะ3ครั้งนะคะ หลักร้อย2ครั้งหลักหน่วย1ครั้งนะคะ หลัก10ล่าง3ครั้งแล้วก็บวก8นะคะ เราก็จะได้8บวกกัน3ครั้งได้4นะคะบวก7บวก7 107นะคะ7บวก7เป็น4นะคะ แล้วก็บวกหลักหน่วย7นะคะ บวกหลัก10ล่างนะคะ5บวกกัน3ครั้งก็ได้5นะคะแล้วก็บวก8คงที่นะคะก็จะได้8 2 ก็ได้8นะคะเพื่อนๆ8สูตรนี้เป็นบวก5กับบวก1นะคะ8บวก5นะคะก็ได้3นะคะบวก1ก็เป็น4สูตรที่1นะคะได้8 3 4นะคะเพื่อนๆ เอาละทีนี้เรามาดูสูตรใหม่นะคะสูตรใหม่งวดนี้นะคะที่พิกุลเลือกมาชนนะคะ ที่พิกุลเลือกมาชนนั้นเข้ามาแล้ว10งวดนะคะงวดนี้เป็นงวดที่11เข้ามานานเหมือนกันนะคะเพื่อนๆทีนี้เรามาดูกันนะคะ เรามาดูนะคะสูตรนะคะ สูตรที่ใช้นะคะใช้หลักแสน1ครั้ง หลักหน่วย1ครั้งนะคะ 180,000นะคะบวก4นะคะบวก4แล้วก็บวก9นะคะคงที่นะคะ8กับ4เป็น2 2บวก9เป็น1นะคะ1 1บวกไป1เป็น2บวก2เป็น4บวก1เป็น5นะคะสูตรนี้ก็คือบวก1บวก1นะคะ บวก2แล้วก็บวก1นะคะอันนี้สูตรที่1อันนี้สูตรที่2นะคะเพื่อนๆ เอาละทีนี้เรามาดูนะคะ สูตรงวดแรกนะคะของเราชนกัน ที่4นะคะชนกันที่4ตัวเดียวนะคะ ออก5 4นะคะ ออก5 4นะคะเข้า4นะคะเข้าหลักหน่วยล่างนะคะเอาละทีนี้เรามาดู งวดที่2นะคะงวดที่2งวดที่2สูตรใหม่นะคะสูตรใหม่สูตรเก่าก่อนนะคะสูตรเก่าแสน3ครั้ง102ครั้ง หน่วย1ครั้งหน่วยละ10ล่าง3ครั้งนะคะ อันนี้สูตรเก่านะคะ ก็จะได้8บวกกัน3ครั้งได้4นะคะ8บวกกัน2ครั้งได้6หลักหน่วย4นะคะ หลัก10ล่าง3ครั้ง5บวกกัน3ครั้งได้5นะคะแล้วก็บวก8คงที่นะคะ ได้0ได้9 9กับ8เป็น7นะคะเพื่อนๆเป็น7 7บวก5เป็น2บวก1เป็น3 7 2 3อันนี้เป็นงวดที่แล้วนะคะ เอาละได้7 2 3สูตรที่1นะคะสูตรที่2นะคะหลักแสนกับหลักหน่วยนะคะก็คือ8บวก1นะคะแล้วก็บวก9คงที่นะคะ ก็จะเป็น8นะคะ8 8บวก1เป็น9บวก2นะคะเป็น1แล้วก็บวก1เป็น2นะคะก็จะได้8 9 1 2กับ7 2 3หลักหน่วยของเราชนกันที่2นะคะชนกันที่2ออก3 2นะคะเข้า เอาแล้วทีนี้เรามาดูงวดนี้กันนะคะ สำหรับหลักหน่วยนะคะหลักหน่วยล่าง สูตรมีเข้ามีหลุดนะคะเพื่อนๆใช้เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอาละทีนี้เรามาดูงวดนี้กันนะคะว่าหน่วยล่าง2สูตรของเรานั้นจะคำนวณได้ตัวไหนนะคะงวดวันที่104นะคะ68 เอาล่ะทีนี้เรามาดูกัน สูตรที่1นะคะสูตรที่1สูตรเก่านะคะ หลักแสน3ครั้งหลักพันนะคะ2ครั้ง หลักหน่วย1ครั้งนะคะหลัก10ล่าง3ครั้ง นี่เป็นสูตรเก่างวดที่แล้วก็จะได้7บวกกัน3ครั้งได้1นะคะ7บวกกัน2ครั้งได้4หลักหน่วยบน3นะคะหลัก10ล่าง3นะคะ3บวกกัน3ครั้งได้9นะคะแล้วก็บวก8คงที่4บวก1เป็น5 9กับ3เป็น2ก็จะได้ งวดนี้ก็จะได้8 8 5 6 7 7กับ8เป็น5นะคะ5สูตรของเราบวก5นะคะก็เป็น0แล้วก็บวก1ได้501นะคะอันนี้เป็นสูตรเก่านะคะทีนี้เรามาดูสูตรใหม่กัน สูตรใหม่นะคะสูตรใหม่ได้2ครั้งนะคะก็จะได้7บวก5นะคะแล้วก็บวก9คงที่นะคะ ก็จะได้7กับ5เป็น2นะคะ2บวก9เป็น1นะคะ1สูตรที่2ของเรานะคะก็คือบวก1บวก2แล้วก็บวก1นะคะ บวก1ก็คือ2บวก2ก็เป็น4 4บวก1เป็น5นะคะเพื่อนๆ ทีนี้เรามาดูตัวชนกันนะคะ มาดูตัวชนนะคะ ตัวชนของเรา หน่วยล่างนะคะงวดวันที่1เมษายนนะคะชนกันที่1กับ5นะคะ ชนกันที่1กับ5อันนี้เป็นหน่วยล่างนะคะเพื่อนๆ เอาล่ะทีนี้ก็ครบแล้วนะคะทั้ง2สูตรฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พิกุลด้วยนะคะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ